Welcome my channel. การใช้สมาร์ทโฟนในชีวิตประจำวัน ข้อดีของการใช้สมาร์ทโฟน การสื่อสาร ใช้ติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างรวดเร็วผ่านการโทร ส่งข้อความ และแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดีย การเข้าถึงข้อมูล สามารถท่องอินเทอร์เน็ตเพื่อหาข้อมูล ติดตามข่าวสาร ดูหนังฟังเพลง หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา ความบันเทิง เป็นแหล่งรวมความบันเทิงที่หลากหลาย ทั้งการดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม และโซเชียลมีเดีย การอำนวยความสะดวก ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์ เช่น นาฬิกาปลุก เครื่องคิดเลข กล้องถ่ายรูป การทำธุรกรรม ใช้ทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ เช่น การโอนเงิน ชำระค่าสาธารณูปโภค และการจัดการบัญชีธนาคาร การทำงานและประกอบอาชีพ เป็นเครื่องมือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพ เช่น การขายของออนไลน์ การจัดการสุขภาพและการดูแลตนเอง ใช้บันทึกข้อมูล ติดตามกิจกรรมการออกกำลังกาย และตรวจสอบคุณภาพการนอนหลับ ข้อเสียของการเล่นสมาร์ทโฟน ผลเสียต่อสุขภาพกาย เช่น อาการปวดคอ บ่า และผลเสียต่อสุขภาพจิต เช่น ความเครียด และมีพฤติกรรมก้าวร้าว มารยาทในการใช้สมาร์ทโฟน ปิดเสียงในที่ห้ามใช้เสียง ปิดเสียงเรียกเข้าและเปิดระบบสั่นแทนในที่ประชุมหรือสถานที่ที่ต้องการความสงบ ไม่คุยเสียงดังในที่สาธารณะ หลีกเลี่ยงการพูดคุยเสียงดังในที่สาธารณะเพื่อไม่ให้รบกวนผู้อื่น ให้เกียรติผู้สนทนา ไม่เล่นโทรศัพท์ขณะพูดคุยกับผู้อื่น หรืออยู่ร่วมวงสนทนา ใช้โทรศัพท์อย่างเหมาะสม ไม่ควรใช้มือถือขณะขับรถ หรือโดยสารรถสาธารณะ ขออนุญาตก่อนถ่ายรูปต่อลงโซเชียล เมื่อไปเยี่ยมบ้านผู้อื่นหรืออยู่ในงาน ควรขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนถ่ายรูปหรือลงรูปพร้อมแท็กผู้อื่นในโซเชียลมีเดีย